สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะคะ วันนี้นะคะเราจะไปตามหาสาวสวยนะคะว่า วันนี้เขามาเชียร์ใครในช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปกันค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อใบเฟิร์นค่ะ ไอ จี เหรอ B A I I F E I N N T C ค่ะเอ่อเชียร์นักบอลทุกคนที่เป็นบุรีรัมย์ที่อยู่บุรีรัมย์ <laughs> ใช่สามสุบเลยค่ะ ก็ให้ทุกคนทำให้เต็มที่ค่ะ แฟนบอลทุกคนเป็นกำลังใจให้แล้วผลออกมาเป็นยังไงก็ support อยู่เสมอนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแก้มค่ะ อินสตาแกรมนะคะ เค ดอท เค เอ เอ็ม แซด ค่ะ ก็นักเตะชุดนี้ที่ชื่นชอบแล้วก็เชียร์นะคะ คือแบงค์สุพนัทเหมือนตาค่ะ เพราะว่าเขาเป็นนักเตะไทยความหวังตัวใหม่ของไทยเลย คือเขาเพิ่งอายุ สิบเจ็ด ใช่ไหมแต่ความสามารถเขาแบบสามารถไปได้อีกไกลเลย ก็อยากให้ทุกคนเข้ามาเชียร์นักเตะของเรากันเยอะๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดใหญ่หรือชุดเล็ก ก็อยากให้แฟนบอลเข้ามาให้กำลังใจนักเตะกันเยอะๆ เพราะว่านักเตะทุกคนล้วนต้องการกำลังใจจากทุกคนค่ะ ไว้ก็เข้ามาเชียร์เยอะๆนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ชื่อกุกกิ๊กนะคะอินสตาแกรมกุกกิ๊กอนัญญาค่ะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้ววันนี้ก็มาเชียร์นะกับทีมฟุตบอลนะทีมชาติไทยนะคะ ก็วันนี้นะคะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับนักเตะทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ถ้าเราชนะนะคะ เราก็จะเข้ารอบไปด้วยนะ ก็อยากให้ทุกท่านนะช่วยเป็นกำลังใจให้กับนักเตะด้วยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์นะคะ อินสตาแกรม F Finland A R R E N M A Y แล้วก็ สอง ค่ะ จริง ๆ เชียร์ชนาทิพย์แต่ว่าไม่ได้ลง <laughs> ก็เลยไม่มาไม่มาอายุเกินอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็เลยตอนนี้ก็เชียร์สองพี่น้องแล้วกันสุภสุพนัทกับสุภโชคนะคะสองคน ขอบคุณนะคะ <laughs> มาเชียร์เยอะๆ
ค่ะชื่อเฟิร์นนะคะธมนวาราธิบุญธรรม ก็ ไอ จี ก็นางพัด N A N G P A T T ค่ะ นักเตะที่ชอบนะคะ ก็สุพนัทค่ะ อายุน้อยน่ารักดี แล้วก็อยากให้เอ่อวันนี้ก็ขอให้ผลการแข่งขันออกมาชนะนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับทีมชาติไทยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เราก็ทำงานได้ เอาละครับตอนนี้นะครับผม เรามาอยู่กับอ่าแขกรับเชิญของเราแล้วนะครับแม่กระตือรือร้นในการทำงานขึ้นมาสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเปียวค่ะ
ชื่อเปียวนะครับผมอ๋อเปรี้ยว แม่ชื่อใกล้กันเลย ผมชื่อวิ่งครับ วิ่งเปรี้ยวแน่นี่เรียบร้อยไปหนึ่งดอก
อ๋อ ก็ให้สู้ให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็ วิ่งวิ่งเยอะๆอ่าฮะค่ะ ก็แฟนบอลเป็นกำลังใจให้เต็มสนามเลย
ครับผมคำถามส่วนตัวของผม ว่าน้องเขา ไอ จี อะไรอ่ะคำถามสุดท้ายอันนี้เป็นคำถามสำคัญเลยนะครับ ที่เกี่ยวกับฟุตบอลเลยนะครับ ไอ จี ของคุณเปรี้ยวชื่ออะไรครับ
P R R Y R E A W ค่ะ
เนี่ยแล้วผมก็ต้องทำเพื่อลูกเพจ BallthaiImage ทุกคนนะครับ ฝากไว้ตรงนี้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้ดูบอลให้สนุกครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับหนุ่มหล่อสาวสวยวันนี้นะคะ ที่เราไปตามหายังไงนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะมาเชียร์ทีมชาติไทยของเราเยอะๆนะคะ ให้ได้ไปโอลิมปิกค่ะ แต่สำหรับส่วนตัวเบนนะคะเบนก็เชียร์ช้างศึกนะคะ ยู สาม ทุกคนเลย แต่ที่ชอบพิเศษนะคะ ก็น่าจะเป็นสุพนัทเหมือนตาค่ะ เพราะว่าเขาเป็นเด็กที่มีความสามารถแล้วก็เก่งมากๆเลยค่ะ และเขานะคะก็ยังเป็นอนาคตของชาติแหละค่ะ และถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ ก็อยากให้มาเป็นอนาคตของพี่ค่ะ ส่วนวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ยังไงนะคะก็ฝากติดตามนะคะเพจ BallthaiImage นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย